เข้าไหมเข้าไหม
มาได้ full line ครับ
อ่าเข้าลายสวย
สลัด
โอ้ย S สวยๆ S แคบๆดันมาไม่มีใครอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ดันเข้าไปเยอะๆครับ ขอสักหนึ่งห้าเก้าสี่อะไรเงี้ย มีโอกาสไหม
ดูเวลา sector หนึ่งกับสองมันมันยังเป็นแถบเหลืองนะครับน่าจะ
ครับยังไม่หล่อใช่ไหมยังไม่หล่อ
ใช่ใช่ คือถ้าเราดูเนี่ยในตารางหน้าจอแล้วมันขึ้นสีชมพูนะครับ
ครับ มันจะหล่อ
มันจะเร็วขึ้น
ครับ แล้วก็ไม่หล่อครับ ไม่หล่ออ้าวขึ้นแล้วเห็นไหมล่ะ
เอาขึ้นอันดับหนึ่งโอ้โหมาได้ sector สุดท้ายครับ
เออหนึ่งห้าเก้าสามห้าสามครับ
โหดจริงๆ
เวลาดีที่สุดสำหรับการ qualify โดยจูนบายโอ๊ตเอกสิทธิ์นามแสงผา เฉือนหนุ่มเม้งไปแค่ไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง
โอ้โหต้องชื่นชมเลยครับ sector สุดท้ายเขาขึ้นมาแถบสีชมพูอย่างที่ผมบอกอ่ะ
เป็นไงล่ะ บอกแล้ว
เนี่ย sector หนึ่งกับสองไม่ค่อยดีนะครับ
เขา ใช่ใช่สุดท้ายเมื่อกี้ไงเห็นไหมเห็น S ไหมเข้า
เออ
S นี่สวยๆ แล้วก็แต่งขึ้นมา โอ
โอ้
้
เวลาครับมาไล่หวด sector สุดท้ายแล้วขึ้นมาเป็นว่าที่
หล่อเลย
pole ในรุ่นนี้ครับ
เรียกว่าหยาดหยดสุดท้ายครับ ของพลังงานจากน้ำมันเครื่องของเขา
แล้วยกเลยอ่ะ
ยกเลย พอแล้วรู้แล้ว
ครับ
แจ๋วอ่ะ
เออเพราะแล้วช่วงท้ายๆเนี่ยน้ำรถมันก็
อืม